แล้ว เหงือกมัน เนี่ยพุงมัน แควกเข้าไปข้างในเลย ให้มันออกมาให้มันมีดีอยู่หน่อย ไอ้นู้นมันมันแม่ไม่เอาออก
ไหนอ่ะดูไว้
อืมเนี่ย
ดูไม่ชัด
อืมสี่อัน
ไหนอ่ะ
อันนี้มันจะมันหมดไงแม่ไม่เอาออกเห็นไหมมันเต็มท้องเลยนี่
ตรงไหนพุงมันส่วนไหน
ไม่มีไข่ ก็นี่ส่วนนี้อันนี้ต้องดึงออกมานี่
เออ
แต่นี่มันไม่มีไข่ไงแต่มันมันหมดไงตัดดีออกแล้ว
ไม่เอา ไหนพุงปลา
นั่นน่ะพุงปลา มีไข่
พุงมันเข้าส่วนไหนมันนิดนึง แล้วดีมันตรงไหนนิดนึง
ก็ตัดออกแล้วเมื่อกี้ดีนี่ไข่ ดีมันดำดำกลมๆอยู่ เวลเวลนี่ เมื่อกี้
ไหน
ออกเสร็จหมดแล้ว
ดำดำกลมๆเล็กๆ
อืม สีเขียว
ไหนพุงมันไม่ขอดูใกล้ๆหน่อยยก
เนี่ยพุงมัน
แม่แบะแบะอ่า
ดีมันจะอยู่ตรงเนี้ยสีเขียว
ไหนเดี๋ยว
อืม
ไม่ค่อยเห็นอ๋อ
ดีมันตัดออกแล้วเมื่อกี้สีเขียว
แค่นั้นนะโอเค
อืม
วิธีทำหลาบเดี๋ยว
ป้าก็จะไปต้มหวาน
ที่หมักอ่ะ ล้างน้ำไม่สะอาด ล้างน้ำเกลือ
อืม ไม่ต้อง
ล้างน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือ
นี่นะดีดีมันตัดออกแล้วนี่ไม่พุง
แช่อะไร อ๋อนั่นทิ้งไว้อย่างนั้นเหรอ
อันนี้มันมีมันเนี่ยมันไม่ไข่
ถึง
มันเยอะ ป้าก็ชอบกิน
ไม่ถึงไว้อย่างนั้นเหรอไว้ข้างใน
อืมไว้กิน
ไม่เก็บ
นี่ก็ไว้กินเห็นไหม มันเต็มเลย
อ้าว ที่จริงมันมีพุงอยู่กัน
สะอาด นั่นแหละพุงมันนั่นแหละแต่มันไม่มีไข่นี่มีไข่ดึงพุงออกไปแล้ว
แต่ไม่ก็คือบางอันไม่เอาออก
อืมถ้ามันมันเยอะก็ไม่เอาออก
เอา ทำไม
เอาไว้กิน ต้มหวานกินอร่อยมันแต่ไม่ต้มหรอก
โอเค ยุง ปลาลูกปลา